ก้อยปลาพี่น้อง
อืม
ลุงแอก้อยปลา กินนำกันเด้อบาดนี้เด้อ
เดี๋ยวสิไปหามาให้กับบ่อึดผักหอม
อืม
คือมันคือบ่เอาอันนี้ห่อ ห่อ เอาตัวหมูมันคือไร เอ๊ะ
อิหยัง
เอาตัวใหญ่ตัวน้อย
อันตัวใหญ่เด้ข่อยซื้อมาห่อได้หั่น
ก้อยปลาก้อยปลา
ใช่ละพักกันนะ
หั่นมะกอกผักนาว
เออก็ตัวนั้นล่ะข่อยซื้อมาห่อ
ข้าวคั่วหัวหอมพี่น้อง หอยลุงแอ
หึ อืมเนาะ
ไปบ่กล้าจับได้
เลยแท้ โอ้ย
ปลาไหลมันไตไปใส่ค่ะ
หอมแล้ว
เอาให้กุ๊กในจังหน่อยเอ้
อืม
ยมันถึงแซ่บ
โอ้ย มันสิแซ่บมันสิบ่โค
วะขาดแต่แล่นลูกโดดแล้วเนี่ย
เด้อ
อุ้ยแซ่บบ่ลุงแอ
ครับ
โอ้ยสุดยอดเลย
ปาด ลุงแอเราเฮ็ดกับข้าวแซ่บคือหยังได้พี่น้อง ลาบปลานี่สุดยอด
เบิ่งอัน ลูกมันเห็นบ่บุกกินไปของ
บ่
ฮะ คลิปลุงแอ5,000พุ่น
หืม
เมื่อคลิปหนึ่ง15,000พุ่น
ยอด
เต็มเมาจนงัดงัดบอก เอาอันไหนเฮ็ดแก้ววะนี่เอา